สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะ ชาวไร่อ้อยจะไม่ทนอีกต่อไปแล้ว ทวงเงินนะคะสำหรับเงินค่าตัดอ้อยสด 120 บาทต่อตันอ้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ซึ่งนายเอกนัฏนะคะ พร้อมพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่า ในวันที่ 10 มิถุนายน 2568 นี้ ชาวไร่อ้อยกำลังเตรียมการนะคะ ก็คือเตรียมยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะคะ เพื่อทวงเงินช่วยเหลือการตัดอ้อยสด 120 บาทนั่นเองค่ะ แทนการเผานะคะ ซึ่งทางกระทรวงอุตสาหกรรมได้ส่งเรื่องเงินชดเชยไปแล้วให้ครม.รับทราบแล้วนะคะ และก็พิจารณาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมาค่ะ และหลายเดือนที่ผ่านมานะคะ อยู่ในระหว่างการเปิดหีบอ้อย ได้มีการพูดคุย และก็มีการทบทวนเรื่องดังกล่าวอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็คาดว่าครม.จะเข้า ก็คือนำเข้าครม.พิจารณากลั่นกรองแล้วนะคะ ในวันที่ 8 ค่ะ 8 มิถุนายนขออภัยด้วยนะคะ ที่ผ่านมาค่ะ เรื่องเงินชดเชยการตัดอ้อยสดแทนการเผานะคะ อยู่ที่ครม.และครม.แล้วนะคะ ส่งเรื่องไปแล้ววงเงินอาจไม่ถึง 7,000 ล้านบาทนะคะ อยู่ที่ราวประมาณ 5,000 ล้านบาท ซึ่งก็จะมีการพยายามจัดแพ็กเกจให้มีความยั่งยืนนะคะ ที่สุดเพราะว่าไม่อยากให้เป็นการให้เงินเปล่าไปเรื่อยๆนะคะ มันต้องมีบางส่วนที่ต้องเข้า ที่ต้องมีการเริ่มทำอะไรใหม่ๆด้วย มันก็ต้องมีต้นทุน เราก็จะไปช่วยสนับสนุนในส่วนตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมได้มีการพูดคุยนะคะสำหรับมาตรการช่วยเหลือชาวไร่อ้อยครั้งนี้นะคะ ถือว่าเป็นการพลิกโฉมกระบวนการช่วยเหลือ ไม่ใช่ให้เปล่านะคะ เพียงอย่างเดียว มีทั้งในส่วนของการสนับสนุนอุปกรณ์เครื่องจักร เครื่องตัดใบ แล้วก็เครื่องสางใบด้วยค่ะ ชดเชยจากการขายใบอ้อย โดยในปี 67 นะคะ ที่ผ่านมาก็พบว่ามีการขายใบเพิ่มขึ้นเท่าตัวจาก 1 ล้านตันเป็น 2 ล้านตันค่ะสำหรับการให้ความร่วมมือในการตัดอ้อยสดในฤดูกาลนี้นะคะ ปรากฏว่าเป้าหมายลดการเผาอ้อยนะคะ 25% เมื่อปิดหีบอ้อยสามารถลดการเผาอ้อยเหลือเพียง 18.68% นะ 86% นะคะ หรือเกินคาดนะคะว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้นะคะ ซึ่งจนขณะนี้นะคะ โรงงานน้ำตาลทั่วประเทศได้มีการปิดหีบอ้อยไปตั้งแต่เดือนเมษายน 2568 แล้วนะคะ แต่นโยบายการจ่ายเงินให้กับชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสด แล้วก็เพิ่มราคารับซื้อใบอ้อย และก็ยอดอ้อยที่ส่งเข้าโรงงานไฟฟ้าชีวมวลประมาณ 120 บาทต่อตัน ยังไม่ได้นำเข้าพิจารณาในครม.แต่อย่างใดค่ะ ซึ่งดังนั้นชาวไร่อ้อยนะคะ ก็จะมีการนัดรวมตัวกันยื่นหนังสือให้กับนายกรัฐมนตรีพิจารณาค่ะ